หาที่นั่งตามสบาย นั่งก่อนนั่งก่อน ค่อยใส่ วันนี้เนื่องจาก เป็นวันสำคัญ ของบ้านเมืองของบุคคลสำคัญ นั่นก็คือวันสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10วันคล้ายวันประสูติ ในวันนี้ ครบ6รอบ72พระชันษา วันนี้ทั่วประเทศ ทั้งกิจกรรม แสดงพระธรรมเทศนาซึ่งเมื่อเช้า เราได้แสดงไปแล้ว นี่เป็นทางการ วันนี้เราจะพูดเรื่องเดิมนี่แหละ แต่เป็นภาษาเป็นสำนวนของพวกเรา ตอนเช้าเป็นสำนวนของวังเขา ราชการการเทศในวังเขาเทศอย่างนี้แหละ ก็ต้องแต่งกระทู้ก่อน อุปมาอุปไมย พูดถึงปัจจุบันพูดถึงอดีต แล้วก็เล่าผลงาน ประมาณนี้แหละ ลิกหะปักหะ นี่คือยกย่องคนที่คนยกย่องข่มคนที่คนข่ม นั้นวันนี้เรามาขยายความเป็นภาษาเรา ง่ายๆเพื่อเห็นมองภาพออก เมื่อเช้าเราพูดถึงวชิระปมคาถา คาถาที่เปรียบเสมือนปัญญา ประดุจเพชร ความหมายง่ายๆ ทีนี้พูดคำว่าเพชร ซึ่งเป็นของมีค่า พวกเราก็รู้ ว่าเพชรมันไม่ได้อยู่บนอากาศ มันได้ลอยอยู่บนอากาศ หรือบนผิวดิน หรือ สำเร็จรูปมาเป็นรูปเป็นลักษณ์เป็นเหลี่ยมเป็นคม แต่ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นรูป ลักษณะอย่างไรก็ตาม ชาวโลก ก็ถือว่าเป็นของมีค่า ขึ้นมีค่าในตัว เปรียบเทียบให้ฟังอยู่เสมอว่า ของมีค่า อยู่ที่คนต้องการ เหมือนตัวเราเนี่ย ถ้าคนอื่นเห็นคุณค่าของเรา คิดว่าเรามีคุณค่าเขาก็ต้องการเอง เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงเป็นที่ต้องการ เป็นคนมีคุณค่า ก็เพราะว่านี่แหละเพชร เป็นตัวอย่าง ที่จะอุปมา อุปไมยเปรียบเทียบเรียบเคียงให้พวกเราฟัง เพชร เป็นของอยู่ใต้ดิน ลึก กว่าจะขุดได้ กว่าจะขุดเจอ แล้วก็ขึ้นมา เจรไน แปลว่า จะต้องขุด ลงไป ถึงจะเจอ เพชร เจอแล้วก็เจอใน จนกลายเป็นของมีค่าเป็นเครื่องประดับ เรียกเป็นของมีค่า เป็นอัญมณีที่มีค่าเช่นทอง หมายถึงทองคำเพชรเป็นต้นและอัญมณีอื่นๆอีก อยู่ในเดียวกันนี้ล้วนแต่อยู่ใต้ดินทั้งนั้น ไม่ได้อยู่ผิวดิน ไม่ได้อยู่บนดิน จากเช่นน้ำ ที่เราดื่มที่เรากินทุกวัน โบราณอาจารย์นิยมขุดบ่อ ก็เรียกขุดบ่อก่อศาลาได้กุศลมหาศาล แต่ถ้าอุปมาอุปไมยท่านบอกว่าทำไมขุดบ่อก่อศาลา ได้กุศลมหาศาลก็คล้ายกับเพชร น้ำบนโลกใบนี้ มันมีน้ำผิวดินคือน้ำธรรมดา ห้วยหนองคลองบึง ทะเล มหาสมุทร ทั้งหมดนั้น ขึ้นชื่อว่าน้ำ แต่ไม่ได้แปลว่าดื่มกินหรืออุปโภคบริโภคได้หมด มันอยู่แต่ประเภททะเล เยอะกว่าเพื่อนมหาสมุทรเยอะกว่าเพื่อนแต่ดื่มกินไม่ได้3 ใน 4ของโลกที่เป็นน้ำ ดินแค่หนึ่งส่วน ที่เหลือ ดื่มได้มั่งไม่ได้มั่ง ทีนี้น้ำผิวดิน ที่เราเห็นอยู่ทุกวันคือน้ำฝน ที่มาตกขึ้นมาผิวดินเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ มันก็จะซึมลงไปข้างล่าง เราเรียกว่าบาดาลคือใต้ดิน มันถึงจะใช้ได้เพราะฉะนั้นเราจึงนิยมขุดเจาะ น้ำเหล่านั้นเพื่อเอามาดื่มกิน ฉันใด จิตของคนเราก็เช่นกันเหมือนกับเพชรเหมือนกับน้ำ เหมือนกับเพชรตรงไหน ถ้า ใจเราไม่ได้รับการเจรไน ไม่ได้รับการขุด ลงไป ถึงจิต ถึงใจ เราก็ไม่ได้เจรไนคือภาวนา พิจารณาโดยอุบายแยบคาย จิต มันก็เป็นจิตที่หยาบ จิตที่ไม่ได้เจรไน มันก็ไม่มีค่า ตัวห่อหุ้มด้วยกิเลสานุกิเลสทั้งหลาย จนมองไม่เห็นความเป็นเพชรข้างในแท้ที่จริงแล้วเพชรมันก็คือเพชร แต่ถูกข้างนอกปิดบัง ก็คือกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายปิดบังเอาไว้ไม่เห็นคุณค่าของจิตของใจ กลับมาที่น้ำ กว่าจะได้กินน้ำบริสุทธิ์กินน้ำสะอาดจะก็ต้องขุดลงไปจนเจอน้ำ สะอาดบริสุทธิ์ธรรมชาติ จิตของเราก็เช่นเดียวกัน น้ำผิวดินคือจิตทั่วไป ยังใช้ไม่ได้ มันเต็มไปความสกปรกโสมมสามารถจะอุจจาระปัสสาวะลดลงไปได้ ดื่มก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้ เป็นน้ำสกปรก ก็คือจิตของเราปุถุชนทั่วไปนั่นเอง ไม่สามารถที่จะเป็นของมีค่าไม่สามารถคือพูดง่ายๆไม่มีใครต้องการ พอมันสกปรก ยังไม่ได้เจรไน เพราะจิตไม่เคยฝึกไม่เคยหัด ขัดเกลาตัวเอง ไม่ได้กระเทาะสิ่งเหล่านั้นออก มันก็เป็นจิตแค่ผิวดิน ทำอะไรไม่ได้ ลึกลงไป จะ เริ่มใช้ได้คือน้ำห้วยน้ำหนองคลองบึงเริ่มใช้ได้ แต่ถ้าเป็นน้ำบาดาลลึกใต้ดินลงไปจะเป็นน้ำดีน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์ ควรแก่การอุปโภคบริโภค ฉันใด จิตของพวกเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่รับการขุดอย่างรากลึกลงไปถึงจิตถึงใจ มันก็ได้แค่พื้นๆก็อย่างที่เราเห็นทั่วๆไปของคนทั่วไป เต็มไปด้วยความสกปรกโสมมก็คือกิเลสราคะโทสะโมหะ โลภโกรธหลง อันนี้คือพื้นๆเลยพื้นดินหน้าดินมองเห็นง่ายๆเพราะนั้นยังมีของที่ละเอียดกว่านี้แต่เรายังขุดไปไม่ถึง คือจิตใจของเรา เรายังขุดไปไม่ถึงมองไม่เห็นไปไม่ถึงของดีเหล่านั้น เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมต้องการหยั่งจิตใจของเราลงรากลึก จนถึงจิตใจของดวงใจดวงจิตของเราทุกคน แล้วก็ ปฏิบัติขัดเกลา เหมือนเพชร เจรไน ก็เป็นที่ต้องการของบุคคลต่อไปเช่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกรูปทุกนาม ถึงแม้ท่านล่วงลับดับขันไปแล้ว เราก็ยังน้อมรำลึกนึกถึงพระคุณอยู่ ก็เพราะว่าจิตของท่าน เป็นอัญมณี เป็นเพชรเป็นแก้วเราจะเห็นว่าบางองค์บางท่านกลายเป็นประธานคืออัญมณีนั่นเอง กลายเหมือนสีเหมือนเพชรนิลจินดา ขนาดของหยาบของละเอียดท่านฟอก ธาตุขันธ์อันนั้นจนละเอียด ก็สามารถที่จะเป็นเครื่องประจักษ์ให้ เราทั้งหลาย ได้ประจักษ์ว่าถ้า จิตของเราสะอาด ทุกอย่างมันก็สะอาด ส่วนเรื่องของร่างกายเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาความสกปรกโสมมเพราะฉะนั้นเวลา บรรพชาอุปสมบทโบราณอาจารย์ก็จะยกเอาสิ่งนี้ขึ้นมาพิจารณา บอกเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังอันนี้คือกรรมฐานนะคือการงานของใจใจจะต้องเห็นสิ่งเหล่านี้ เหมือนผิวดินอันนี้ ของเหล่านี้วันไหนก็ตามถ้า เราไม่ได้ชำระทำความสะอาดเริ่มตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนัง เป็นต้นอันนี้คือ นอกข้างนอกเป็นเรื่องที่หยาบหยาบง่ายๆ มองเห็นด้วยตาเนื้อตาหนังตาธรรมดานี่แหละ แต่เราก็ยังไม่เข้าใจคือไม่ได้มองเห็นด้วยปัญญา มองเห็นด้วยสัญญาคือความจำได้ไม่รู้แต่เราไม่ได้มองเห็นตอนนี้ด้วย ปัญญา คือมันไม่ลึก มันไม่ลึกพอ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเรียกว่ากรรมฐาน เพราะฉะนั้นในพรรษาการนี้ ใครจะเป็นอุบาสิกาใจเพชร ใครจะเป็นพระภิกษุสามเณรใจเพชร ที่จะขุด ช่วยกันขุดวันละนิดวันละน้อยคืบศอกวา ลงไปจนเจอเพชรจนเจอน้ำใต้ดิน น้ำที่บริสุทธิ์น้ำที่สะอาดน้ำที่ควรค่าแก่การดื่มดิน คนนั้นถือว่ายอดของคนยอดของอุบาสกยอดของอุบาสิกายอดของพระภิกษุสามเณร แต่ผู้ใดก็ตามยังอยู่ผิวดินอยู่อย่างนี้ ร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีเหมือนน้ำผิวดินนะ ไม่ใช่น้ำใต้ดิน มันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องรับสภาพว่าถ้าเป็นอย่างนี้ สภาวะหรือสภาพ ของกายของวาจาของจิตมันก็จะหยาบอย่างนี้ เพราะเป็นเรื่องปกติเพราะมันจะเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม เพราะมันยังไม่ลึกพอ จิตมันยังไม่ลึกพอ สติปัญญายังไม่ลึกพอ ก็ย่อมมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง อันนี้คือเนื้อหาสาระที่พยายามที่จะสื่อให้พวกเรารู้ว่า เพชร เป็นของมีค่า แต่ที่สำคัญทุกอย่าง ทุกคนเป็นเจ้าของเพชรได้ ถ้าพยายามขุดทุกวัน ทุกคนพยายามที่จะดื่มน้ำบาดาลน้ำใต้ดินได้ ถ้าเราขุดทุกวัน ขุดทุกวันทุกวันจนเจอน้ำจนเจอตาน้ำเมื่อไหร่นะ สบายละเหมือนกับอาจารย์น้ำก็พุ่งออกมา มันไม่ได้ประโยชน์แก่ตัวเอง คนอื่นก็ได้รับประโยชน์ด้วย คือลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรก็พลอยได้รับประโยชน์ได้รับอานิสงส์ ไปด้วยเพราะนั้นการเกิดขึ้นหรือว่าใจ ของใครก็ตามคนใดคนหนึ่งอุบาสกอุบาสิกาก็ตามภิกษุสามเณรก็ตามถ้า ใจนั้นเป็นเพชร แล้ว แม้แค่ดวงเดียวอันเดียวหรือไม่กี่อัน มันจะเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ทั้งหลายคือเป็นที่พึ่งทางใจ แล้ว สิ่งเหล่านั้น จะปรากฏเป็นของมีค่า เหมือนรัตนชาติทั้งหลาย เพราะนั้นพระรัตนตรัยท่านจึงเปรียบเสมือนของมีค่าที่มากที่สุดใน โลก เรียกว่ารัตนตรัย สามอย่าง ก็คือ คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระอริยสงฆ์สามอย่างอันนี้ เป็นของมีค่าถ้าใครขุดเจอจนใจ เจอสิ่งเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้อยู่ในใจอยู่ในจิต จิตบุคคลนั้นจะเป็นเพชร จิตของบุคคลนั้นจะเป็นน้ำใต้บาดาล พร้อมที่จะให้บุคคลทั่วไปดื่มกินชำระล้าง ทั้งอุปโภคและบริโภค ก็จะเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลาย มัน เพชรนิลจินดาบาดาล ไม่ได้แปลว่าขุดวันเดียวก็เจอ บางทีขุด20 30 40 เมตรยังไม่เจอ ก็มีเพราะนั้นบางคนปฏิบัติมา ง่ายบ้างสะดวกบ้าง มากปีน้อยปีไม่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้รับหรือยังไม่ใกล้เคียงกับสิ่งเหล่านั้นพยายาม อย่าทิ้งความเพียร ทำทุกวันมากน้อยไม่เป็นไร ขอให้จิตน้อมถึงพระรัตนตรัยเป็นหลัก หลังจากนั้นก็ หาเรื่องสิ่งที่เราควรศึกษาควรเรียนรู้ทุกวัน เพื่อให้จิตของเรานั้นสำนึกสำเนียกถึงความดีถึงคนดีถึงสิ่งที่ดี เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านของจิตใจของพวกเรา ความดีของจิตของเราก็จะสถิตอยู่ในจิตตรงกันข้าม ถ้าเป็นเรื่องที่จิตมันไม่ดีเป็นประจำ เรื่องทั้งหลายแหล่มันก็จะตรงกันข้าม นี่ประการสองประการสุดท้ายก็คือ พระพุทธเจ้าของเราให้มองทุกอย่างทุกสรรพสิ่ง มันเป็นลักษณะเสมอกัน ทั้งอย่างคือทุกอย่าง ที่เรารู้เราเห็นเราได้เรามีเราเป็นแต่ว่ามันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ทุกเรื่องเริ่มต้นจากรูปร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้า ของเราที่มีอยู่ก็เช่นเดียวกันลักษณะของคืออนิจจตา ก็คือไม่เที่ยง ก็เรามันไม่มีความแน่นอน มันไม่แน่นอนคือไม่คงที่พูดง่ายๆ มันไม่ได้อยู่อย่างนั้นตลอดไปชั่วกัปชั่วกัลป์ อันนี้คือลักษณะที่สองคือ มันไม่สามารถที่จะอยู่ในลักษณะอย่างนั้นตลอดไปได้เหมือนร่างกายของเราเกิดแก่เจ็บตาย บ้านช่องห้องหอสุดท้ายพร้อมที่จะพังทลาย เราจึงเรียกว่าทุกขตา ความเป็นทุกข์ นี่คือประการที่สองประการที่สามก็คือเมื่อรู้ว่าลักษณะเขาเป็นอย่างนี้แล้วทำไม เรายังไปยึดไปติดว่าเป็นเจ้าของเป็นของเขาเป็นของเราทั้งที่สุดท้ายมันก็ละลายหายไปโดยธรรมชาติของเขาดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำไฟเป็นไฟลมเป็นลม แต่จิตมันไม่ได้ตาย จิตมันไปต่อจิตไปหาที่เกาะไปหาที่ยึดไปหาที่อยู่ มันจะยึดตัวไหนมันจะอยู่ตัวไหนถ้าจิตไม่มีค่า จิตไม่สะอาดจิตสกปรก แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน มันก็ไหลไปตามนั้นความหนักความเบา ของเบามันก็ลอยขึ้นสูงของหนักก็ตกลง บนดินตกลงข้างล่างอันนี้คือธรรมชาติ ถ้าเป็นโลกก็บอกแรงโน้มถ่วงของโลก มันเป็นอย่างนี้จิตของเราก็เช่นเดียวกันถ้ามันหนัก อยู่ตลอดเวลาหนักเพราะอะไรหนักเพราะ อดีตกดทับ ถามว่าอดีต ปัจจุบันอนาคต เราหมายถึงความคิดคำพูดการทางกับเรา อยู่กับสิ่งเหล่านี้ถูกกด โดยเฉพาะยิ่งคืออดีตคือสิ่งที่ล่วงไปแล้วผ่านไปแล้วจบไปแล้ว เราก็ยังมากอดมันเอาไว้อยู่ คือกอดอดีตเอาไว้ยังเลิกถึงมันอยู่ยังรักมันอยู่ ยังห่วงหาอะไรมันอยู่ ทั้งที่มันจบไปแล้ว อันนี้คือภาระอันหนึ่งอันที่สองก็คือ อนาคต ก็ยังวิตกกังวลว่าพรุ่งนี้มะรืนต่อไปอยู่ยังไงเป็นไงที่มันไม่รับประโยชน์อะไรก็ยังไม่มาถึง แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือปัจจุบัน เรากลับลืมไปเลยไม่ได้นึกถึง ไม่ได้เอาไม่ได้ยกขึ้นมาพิจารณาทั้งที่ ปัจจุบันนั้นมันเป็นความจริงแท้ ส่วนอดีตก็จริงแต่มันจบ อนาคต จริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ก็คือไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเราฝากชีวิตของเราเอาไว้ กับอดีต คือเรื่องที่มันล่วงไปแล้วเนี่ย กับประโยชน์กับของที่มันจบไปแล้วมันสิ้นไปแล้วมันผ่านไปแล้ว เราไปฝากชีวิตเอาไว้กับอดีต ได้ประโยชน์ไหม หรือไม่ก็ไปฝากชีวิตเอาไว้กับอนาคต อันนั้นคือความไม่แน่นอนแปลว่าเราไปฝากชีวิตเอาไว้กับความไม่แน่นอน โทษใครไม่ได้นะ ส่วนที่แน่นอนที่สุดคือปัจจุบัน นั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านย้ำทุกวันว่า ธรรมะนั้น สภาวะธรรมนั้น จะต้องเป็นสภาวะที่เป็นปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเรา เราโลภเราโกรธเราหลง แต่เราไม่มีสติ คือไม่ได้รู้คือนึกไม่ได้ ว่าอันนี้มันโกรธนะ แล้วก็นึกไม่ได้ว่าไอ้โกรธมาจากไหนนี่ความโลภนะ ไอ้โลภมาจากไหนผลของโลภเป็นอย่างไรเพราะไม่ได้พิจารณา จนกลายเป็นโมหะสะสม มาเป็นเรื่อยชั่วนาตาปี เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมถ้าพวกเราทั้งหลายได้ ปฏิบัติธรรมแล้วรู้เห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง คือสัจธรรม คือธรรมที่จริงอย่างนี้แหละก็เรียกว่าอริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐ จึงเป็นอริยสัจ เพราะความจริงแท้แน่นอน ส่วนความเท็จที่เราไปยึดเอาไว้นั่นนี่นู่นซึ่งมันไม่จริง เราก็ไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นไปฝากชีวิตไว้กับสิ่งเหล่านั้นสุดท้าย ก็ไม่ได้อะไรจากสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นภาษาการนี้ฝากพวกเราทุกคน ให้อยู่กับปัจจุบันเยอะๆถ้า ความคิดคำพูดการกระทำนั้นๆมันเป็นเรื่องของเก่าแก่เรื่องอดีตดึงกลับมาตัด ออกถ้าเป็นเรื่องอนาคตยังไม่เกิดเลยอย่าไปยุ่งกับมันดึงกลับมาที่ปัจจุบันอย่างนี้เป็นการต่อสู้กับตัวเองนี่คือการขุด คือการเจรไน จิตใจของเองสุดท้ายสิ่งนั้นค่อยกระทบออก เมื่ออดีตมากระทบมันจะรู้โอ้เป็นเรื่องเก่าเนี่ยมันจบแล้ว เรื่องนี้เราเจอมาแล้วเราคิดมาแล้วมันจบไปแล้ว มันก็ตัดออกเนี่ยเรื่องอนาคตเหมือนกันว่าโอ้ยังไม่มาถึง ไม่มีสาระมันของแน่นอนปัจจุบันเนี่ยแน่นอนที่สุด เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือต้องการวันนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ ว่าจิตของเราเป็นอย่างไร ให้อยู่ด้วยความมีสติ ทุกเมื่อส่วนเรื่องมันเก่ามันจบไปแล้วหรือมันยังจะไม่เกิดยาวไม่ต้องเป็นตัวกังวลกับมัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อวานพรุ่งนี้มันดีเองเพราะจริงๆมันก็มีวันเดียวนี่แหละ มันไม่ได้มีหลายวัน วันนี้พอไปถึงพรุ่งนี้ วันนี้ก็เป็นอดีต ของพรุ่งนี้ วันนี้ก็คืออนาคตของเมื่อวาน ที่เราอยู่วันนี้ มันคืออนาคตของเมื่อวาน แต่วันนี้ ก็คือทุกวันทุกขณะทุกสภาวะของจิต ถ้าเราเอาจิตมาไว้กับปัจจุบัน จิตของเราก็เจริญก้าวหน้า เพราะอยู่กับความจริง ไม่ได้อยู่กับความเท็จ พุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะคือความจริง ถ้าใครไม่รับรู้หรือไม่เอาสิ่งนี้ก็เท่ากับคนนั้นปฏิเสธความจริง แล้วเราจะพบความจริงได้อย่างไร เราจะมีความจริงเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะเข้าใจสัจจะหรือสภาวะ ธรรมที่เป็นความจริงได้อย่างไรนี่เมื่อจิตเราไม่น้อม ไปทางนั้น มีแต่อยู่กับ อดีตอยู่กับอนาคต โดยที่ไม่ได้กำหนด เรื่องที่เป็นปัจจุบัน การปฏิบัติของเราก็ถือสูญเปล่า นั่งไปชั่วโมง2 ชั่วโมงนึกถึงอะไรก็ไม่รู้ก็ดึงกลับมาเป็นการต่อสู้กับตัวเองเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ถ้าใครชนะตนเองเรื่องเล็กน้อยบางเรื่อง ก็ถือว่าชนะ ดีกว่าไปชนะคนอื่น ที่มันไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ชนะคนอื่นมีแต่สร้างศัตรู แต่ชนะตัวเองเนี่ยถือว่า ลด ภาระการเกิดแก่เจ็บตายให้มันน้อยลงน้อยภพน้อยชาติ ก็ลดลงไปนั้นเริ่มต้นจากการลด ความโลภ ความโกรธความหลงที่มีอยู่อย่างน้อยที่สุดให้รู้ว่า ถ้าเราลดไม่ได้ละไม่ได้เลิกไม่ได้ก็ให้รู้ว่าอันนี้มันเรื่องความโลภนะ ก็ยังดีนะ ถ้าไม่รู้เลยเนี่ยมันลำบาก ทุกวันนี้ความโลภนะ บุคคลหรือว่ามิจฉาชีพ มันเอาไปหากิน ก็อาศัยความโลภนี่แหละเราพิจารณาดู เราดูข่าวแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ทรัพย์สินเงินทอง หายนะไป ก็เสื่อมไปเพราะความโลภ เขาเอาความโลภมาเดินมาล่อ เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว เพราะเขาไม่มีสติ จึงกลายเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้น ในวันมหามงคลอันนี้ ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติบูชาอย่างน้อยถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและวันนี้เป็นการปฏิบัติบูชาเพื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ซึ่งวันนี้คล้ายกับวันประสูติ เพราะฉะนั้นจากนี้ไป เวลาที่เรามีอยู่อีกให้พวกเราเจริญจิตตภาวนาเพื่อ น้อมรำลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์ ที่เป็นคุณูปการแก่ประเทศชาติตลอดถึง บุรพกษัตราธิราชเจ้าที่ล่วงเลยมาแล้ว ที่เป็นประโยชน์แก่พวกเราท่านทั้งหลาย พยายามทำใจทำจิตของเรา ให้สงบน้อมอุทิศคือเฉพาะเจาะจงความดีที่เราทำในวันนี้ ให้แก่พระองค์ตลอดถึงบรรพบุรุษของพวกเราก็เช่นเดียวกันถือเป็นผู้มีพระคุณ ถ้าไม่มีบรรพบุรุษมันก็คงไม่มีพวกเราวันนี้ไม่มีพ่อแม่ไม่มีตัวตนของเราในวันนี้ ถึงแม้ท่านจะอยู่หรือไม่อยู่แล้วก็ตามแต่เราทำเพื่อบูชาคุณ ไม่ใช่บูชาร่างกายสังขาร เวลาที่มีอยู่อีกประมาณสัก10 นาที ให้พวกเราทั้งหลายเจริญจิตตภาวนาก่อนหลังจากนั้น ค่อยแผ่เมตตานึกในใจก่อนที่จะออกจากสมาธิให้นึกในใจถึงองค์ แผ่เรียกว่าแผ่เมตตาเคยพูดอยู่เสมอว่าการแผ่เมตตาก็คือ เอาของที่เรามีอยู่ให้กับคนอื่น แต่ถ้า จิตเราไม่มีเมตตาเลย เราจะบอกแผ่เมตตา มันก็ไม่ได้เพราะจิตมันไม่มีเมตตา มันไม่ได้เอาเมตตาที่ไหนไปให้เขา เพราะนั้นทำจิตของเราให้มีเมตตาก่อนแล้วค่อยแผ่เมตตาอันนี้ให้แผ่ไป ไพศาลกว้างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณยิ่งดี เหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราทั้งหลาย เอาก่อนที่จะนั่งสมาธิก็นึกอธิษฐานจิตพอนั่งเสร็จก่อนจะออกจากสมาธิท่านก็อธิษฐาน แม้แต่พุทธเจ้าของเราก็เช่นเดียวกัน ครูบาอาจารย์ของเราก็เช่นเดียวกันทั้งปฏิบัติอย่างนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นพวกเราจึงได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ก็ถือว่าเราโชคดีเพราะนั้นก็จากนี้ไปก็งด ใช้เสียงประมาณ10 นาทีเพื่อเราทั้งหลายจะได้เจริญจิตตภาวนา